อ่ะ อีหมูเริ่มไห้ละ ป้าป๋าเก็บกระเป๋า What now? You stay home with Mua. Mua not go anywhere. เริ่มไห้ละอีหมู Not cry, boy. เอา Fifi.
Not cry.
You make Papa crazy now. Not cry ลูก Papa not go anywhere. He go tomorrow, not today. ป้อมันเก็บกระเป๋าน่ะ ตั๋วนึ่งนอนเฝ้า ตั๋วนึ่งไห้ นั่งเฝ้าป้อมัน กั๋วมันได้ไปตวย ไปไม่ได้ You stay home with Mua. We wait for this finish. มันไปฮ้องอ้างแอนสันน่ะ Now he call Anson for cry with you. <laughs> Not call Anson. Papa not go anywhere ลูก อีหมูจะหลับนอนได้คืนน่ะ
What, buddy? What?
Can you put up the bag อะ Put up here. He cry, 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 cry. ตวยก้นป้อมันตลอดเวลา
You're going to do that until tomorrow?
เลิกงานมาก็มารีดเสื้อหื้อจาคอบเจ้า จาคอบจะไปสเปนพรุ่งนี้ ไปกี่วันนี่ วันปุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์กลับเนาะ สมศรีก็รีดเสื้อหื้อแกเจ้า รีดสักสองสามผืน <laughs> ไปทำงานมาก็บ่ได้อยู่ได้ยั้งแต๊น่ะเนาะ อีหมูก็ไห้ตวยป้อ หันป้อเก็บกระเป๋าบ่ได้เลยหมูอะ ไห้ตวย ต้องเอากระเป๋าซ่อนเจ้า แกกำซ่อนเนาะ แกก็เอามาหื้อมันหัน เออ มันก็ไห้ตวย ศรีก็รีดแต่เสื้อนะคะ เพราะกางเกงมันต้องรีดเจ้า จ๋ำรีดแกะเนาะ แต่ก่อนสมศรีรีดตึงวันอะ ทีนี้พอสมศรีทำคลิปนี่แหละ มันก็มีเวลาเนาะ กว่าจะทำคลิปเสร็จ กว่าจะทำนู่นทำนี่แหม มันก็ยุ่ง โอ้ แต่ละวัน แต่ก่อนนี่รีด อาทิตย์นึ่งรีดครั้งสองครั้งเจ้า รีดหื้อแกนะ บ่เกยนุ่งเสื้อผ้ายับสักเตื้อ พอมาหลังๆ นี้ทำงานยุ่งแล้วก็ทำคลิปตวย กว่าจะตัดต่อคลิปแล้วก็เป๋นเกิ่ง เป๋นชั่วโมงชั่วโมงเนาะ กว่าจะได้พักผ่อน กว่าจะเยียะกิ๋น โอ้ สะปะสะเปดนะ บางคนยังถามว่า สมศรียังบ่รีดเสื้อผ้าหื้อสามี อยากจะรีดหื้อทุกวันนั่นแหละเจ้า แต่สมศรีก่ำลังมารีดมาต๋อนตี้ทำคลิป ทำเพจนี่แหละ เพราะเฮายุ่งเนาะ ตัดต่อคนเดียว อะหยังคนเดียว อย่า ไหนจะโพสต์ ไหนจะมาตอบคอมเมนต์ FC แหม สะปะสะเปดเนาะ ปวดหัว ตื่นตั้งแต่ตี ขนาดตื่นตี 3 ตี 4 น่ะ ยังบ่มีเวลาเลยสมศรีอะ ดู ถ้าสมศรีรีดเสื้อนี่นะ ตั๋วนึ่งก็ประมาณ 15 นาทีปู้นน่ะ สมศรีนี่ไปเป๋นคนไปรับจ้างรีดผ้าซักผ้าบ่ได้เจ้า มันจ๊า มันลุกอะ ถ้าไปเป๋นคนรีดผ้า <laughs> บอกไว้ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยขยันรีด รีดทุกอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าอาทิตย์ละสองครั้งก่อนนะ เมื่อนี้บ่ไหวเจ้า ร่างก๋ายเฮามันอายุนักแล้วเนาะ มันก็อ่อนเพลียไอ้เนี่ย กลับมาจากทำงานก็อยากจะนั่ง อยากจะพักแหละ เพราะว่าเฮาเดินยืนทั้งวันเนาะ ว่าจะมารีดผ้าแหม อู้ บ่ลุก บ่ลุก บ่ลุกอะ สมศรีอะดู ขนาดอะตั๋วนี่ดู จับเวลาไว้นะ เสื้อสี่ตั๋วประมาณ 40 นาที <laughs> มันยาก โอ้ มันยากหรอกรีดผ้า แต่ว่าเฮาไปทำงานมาเหนื่อยเนาะ ไหนจะมาเยียะกิ๋นหื้อลูกหื้อผัวแหม สะปะสะเปด รีดเสื้อเชิ้ตนี่มันยากนะ บ่ สมศรีว่ามันยาก โดยเฉพาะเสื้อลินินเนี่ยเนาะ ถ้าเยียะบ่ดีมันก็ยับ รีดจ้างก็บ่ยับ สะปะสะเปด อู้ บ่ไหว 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 <laughs> แต่ก็ต้องทำนะคะ เอ็นดูคุณสามีเนาะ แกก็บ่หื้อทำหรอก แต่สมศรีก็เอ็นดูแก ก็เลยทำหื้อแกเจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปทำกับข้าวต่อค่ะ วันนี้เอาง่ายๆ ไข่เจียวก็แล้วกั๋นเนาะ ไปเจียวไข่หื้อจาคอบกั๋นเจ้า ตั้งกระทะ น้ำมันฮ้อนแล้วเอาไข่เจียวใส่เลยเจ้า ในไข่เจียวนี่สมศรีจะใส่พริกหนุ่มหรือว่าพริกสดเนาะ แล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ถ้าใผมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมนะเจ้า แต่สมศรีไม่มีต้นหอมก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็ใส่รสดี ชูรส ซีอิ๊วขาว แค่นั้นแหละเจ้า น้ำปลาไม่ใส่นะคะ เพราะบ้านนี่บ่ใส่น้ำปลาเจ้า กลิ่นมันแรง ใส่แต่ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็ เดี๋ยวคนจะถามว่าทอดหยังนัก กิ๋นสองคนผัวเมียเจ้า กิ๋นทั้งคู่นี่แหละ ทำอย่างเดียวจบ ไม่ต้องไปทำหลายอย่าง เอาง่ายๆ เลยเจ้าวันเนี้ย <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เห็นไหม ไข่เจียว <laughs> ไปตักข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ มา กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นี่ลำนะ ไข่เจียวอะ ถ้ามันเย็นแล้วมันจะบ่ลำนะเจ้า พริกน้ำป๋าเหียหน่อยเหมาะ
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
อืม อร่อย
I put chili inside.
Yeah.
I put more chili เหรอ
And rice.
คุณสามี What movie you watching? No, don't worry.
Korean series.
หนังเกาหลี ไข่เจียว